สบายดีพี่น้องมัตส,กสึกุสุคนะจ๊าเบิ่งอวนใหญ่พวกพี่น้องเมียนมัดเห็ดกินอีกให้น้องกินอีกน้องมาหาอยู่ได้แบบนี้พี่น้อต์เลยพี่น้องจะเห็นยังเอไยเห็ดแจวีวซีฟูด้ดกินหอยแข้งหจะซีฟู้ดกินหอยแข้งเบิ่งพี่น้องคนตามกินน้องแน่ยใส่มัเผ็ดกระเทียมน้ำตาลพี่น้อง แต่ก็ยังหอยแข็งนี่นก็คือขากหม้อไหวพี่น้องสีลวกหอยแคย็งเหมือนจะหอยแค็งเขากะล่างแล้วเรี่มล้อพี่นอ้อง,งล่างแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวหม้อห่อนแล้วเขาก็กใส่อนะหอยลงพี่น้องเด็นยวย่งบลกรุงสวัสดีพี่น้องปลากุ้งค้ากับมาหอดด่อแต่จ้าพี่น้อง มาฮอนไรเลียกเนาะทากิ้น้อยแครงซะก่อนปลาชีกแครงมาไหมอันเพิ่นเอามาฝากสุกินผัดมันยังแดดคันขมขับอยู่าตลาดพี่เนาะตอนแรกอย่างกินนลำกันเพราะว่าเพิ่มพี่เนาะว่าเพื่มกันทางพระมาซาวเปิดตู้จนทอดเพียงคืนเมื่อวานพี่เนาะเมื่อนี้ก็เปิดห้ากระปิดวางหนึ่งหรือไม่ล่ะไม่ละห้ากระปิดตู้วางหนึ่งประมวนกันเป็นยังไง ไม้ใชะพี่บัดดองอ้อนได้พี่น้องดองอ้อนอน,น้อยสิเปิดสามมือสามคืนผมว่ายกด้พี่น้องนี่ว่ายอกว่ายอกกันใสม่กสมกนาว้ายใส่มกนาวใส่ใบมะกรูดพี่น,ออน้องหม้อน้ต้มให้มันหอม ใส่มะนาวล้วใส่น้ำปลาพี่น้องไงซีมู๊ดบันเนี่ยแซ่แบนะแซ่บปะน้ำ<ส>ลายแตกน้ำลายพี่น้องอแกะซีฟู๊ดอุ่นกระแล้วนะจ๊ะพี่น้องเป็นตาแซ่แบบ๊องกับการลวกพี่น้องบัดน,นี่อ้วนน้อยนี ัวเจ้าหมากักเขาได้โอ้เอจักนาทีเอิญแล้วผลบามาชัวยและผลบามาติแบ่งไว้ให้พ่อเล่นเอ้ยมอลวกอีกค่ะหรมันเป็นเลือดนะ,ะได้แล้วพี่น้องมันตักออกมีแต่จงไว้ใหล้ลาวนาะเบาหน้านาะ คนก็สับสนพี่น้องจก็บางทีก็เอิ้นอ้ายเคยเมื่อกี้ก็เอิ้นบ้ามาะสับสนแล้วแหละพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันพี่น้องแล้วกคนก็ได้แบ่งไว้ให้อันกานาแล้วแหละน้อยหนึ่งสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องพี่ทลอยแข่งบรีแกงตทำน้ำไม่อีกคนหนึ่งเลย เอาไว้แช่น้ำกันพี่น้องเลยน้อยเอาไว้แชงมากระเพาะมาแชงแจ้ตัวเองว่าหรือคะบอหน่อยตัวเองใส่หน่อยไปเหี่ย

กันนั่นและหมอมาสั่คนอะอย่างนั้นเข้มอเทมันน่้ลักร่วงตั้งแจ่วมาส่งมามาป่าเก็บอสบายดีพี่น้องมาสักสุกคนคนจอยทมานั่งหนักของแล้วเต็มทึกเืนลยนั่นละเต็มเลยแล้วมานก้อง

หอมหนอกมะนาวเลยน่ารักน่าแบบเน่ารบกดีที่ไหนมะนาวสอหอมจะโลดนีู่สองสองโลโยมหาดพิหาทันมาเร็มาเร็วมาเล็ว

เมาเด้อมามาาวลงมือแล้วกวรจรอวจรอาหลังน้เใหญ่ละบมาดนมากเต้นดามาอการเมาต้ารอสบายดีพี่น้องไรอหพ่อคนอยู่ห้านี้เนี่ยรอคีณ เราไปหักเอาห้าวมาฟอกันแม่เบิ้งเบิ้งเบิ้งกินมึงด้วกินได้เอาีกินองมคมาไหมเนาะนี่มาไหมมาใหมมาใหม่ก็มาใหมมาทอดบนนี่เลยมากอดบนนี้กินได้ประงุกปจนเลยวันนี้คือวัตถุดิหย่ายนัะมาคนเดียวคนเดียวแบบคนเดียวให้มีซิทแม่งม่ซิทได้เลยนดแข่งก่อนวัดซิทนกินง่าย

ัวอยู่ยมาเอามาทานัวใหญ่นาใหญ่รมาแล้วก็ลวกนัวใหญ่ใหญ่นะตัวใหญ่ใหญ่ๆแกกินแกกินเห็นไหมเจ้าเห็นมาอยู่ทะเลนอย่าคิดเด้อของทะเลสิถึงแค่นั้นแทงกามันคองแพเลยแงไปพลูไปเลาไปปลาไป็นาไลาปไปลาไลาไปาไเลือปปาไปปาลาไปลาไปปลา่าปา

ได้เโอกาสรบัทายขนาดนี้เป็นหัวอตู้เออหัวนี้ได้รลายขนาดนี้ได้รลายได้หัวหได้แ้ายจั์เลยองบนต่ได้เลนะมีนหเาเห็น้เห็เนาะนไน้อลสเสงานต่อหนื่ยงลแายสิชุดกลุ่มไม่เล่นเดียว่ะ ลากกลุมือได้หดลาก็แค่น้องนัดแล้วี้แหล้ากกุมมือลากกลุ่มมือในกลุมมาเรื้องเดียวองเอือยนะตบอบอโทรมารายงานบอสใหญ่โทรมารายงานแล้ววายกลุ่มมาเรื้องเดียวมีบบกุ้งก็น้องนัดเลากกุมมือ้นดกุมมือไม่คอยช่องน้องนัดพอน้อยตองรวมด้วจ้ะ ส่องครอบครัวส่องครัวส่องครัวเนาะเด็กใส่เนาะเออเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ครับเนาะอรไช่องทวันทีเคเอสอืมช่องนักทีเคเอสจะเช่ากับใชรช่องไม่น้อยทีเคเอสเลยโหได้เขาไม่ได้ทีเคเอสดับเราน้ำสกุลแม่คอยตัวกันจะเราเป็นจะเราเป็นทีเคเอสอะไรเจ้ากับ มลำดานใช่มบัตกัก่นเดือมพี่น้องเดือกพี่น้องมามามาให้เขาให้ลูกด่าด่าไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กันขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนะจ้าฝาปกน้ออเดพี่น้องเซ้าเด้อพี่น้องก่อนเอาไคสิท่ายช่องนะครับกันก่อนนะถ่ายกุ้งก่อนถ่ายร่วมในกุ้ง กงบอลาน้องกันนน้องกนนลัดสนน้อกาสองน้องสาวน้องคอสวรรค์ที่สามพอวันทิกเอน้องนิทิกเอน้องนัดทิกเอน้องนัทวนเม่น้อยคือกอล์ฟคือกอล์ฟอส่วยียนน้องรูคนทัลายคือกล์ฟบาย